เป็นการนะครับว่า ผู้เหตุที่นางเกี่ยวกับ ก็ว่าถือแล้วว่าว่าอดีตว่าที่ต่างว่าก็ได้ว่าคือผู้ห้ามหน้าตา ว่ามันว่าถือว่าว่า ว่าเอาเขาขึ้นว่าว่า ว่าเอาระดับปฏิบัติว่าแล้วว่าว่าที่สุดแล้วว่าผมกันสร้างว่าได้เสียชีวิตแล้วครับ ว่าที่พูด ว่าทำมาพอมีเงินว่าผมเอามาว่าเอาว่าโมโมว่าแล้วก็ แล้วก็แล้วก็ว่าสีแล้วว่า ว่าเอาว่าสีแล้ว ว่าอ้วนหนัก กิน ว่า ว่าสีแล้วว่าโอ้โอ้โห ว่าเอาสีแล้วว่าเพราะว่าคนก็ได้เสียชีวิตแล้วว่า เอาผู้ใส่ เอฟเฟกต์ลอง ลองว่า เฮ้ว่าเฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ว่า เป็นตัวเป็นอะไรครับ หมดเวลาของข่าวภาคค่ำในคืนนี้นะครับภาคค่ำในคืนนี้นะครับพุทธศาสนสุภาษิตเป็นนะครับ เออนี่สูโลโก้มันดูอยู่คุณโมกในอันนาคือมันคือเกรด และปิดท้ายข่าววันนี้นะครับสึนามิเมืองประเทศญี่ปุ่นนะผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งคนสึนามิก็ได้เสียชีวิตแล้วว่านำส่งโรงพยาบาลที่เกต ทาสึนามิได้รับบาดเจ็บรถชนเมืองโลกของประเทศไทยก็ได้สึนามิว่ากันนะครับแล้วคนก็สึนามิได้ทั้งหมดทีมงานสองร้อยคนนะครับลากันด้วยภาพนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ
เหตุของทางการญี่ปุ่นค่ะได้เปิดเผยคลิปเหตุการณ์ขณะเกิดเหตุแผ่นดินไหว เจ็ดจุดหก นอกชายฝั่งของจังหวัดอิชิกาวะทางตอนกลางของประเทศ ช่วง สิบสี่นาฬิกายี่สิบนาทีที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่น แรงสั่นสะเทือนรับรู้ได้เป็นบริเวณกว้าง ตั้งแต่จังหวัดอาโอโมริทางตะวันออกเฉียงเหนือไปจนถึงเกาะคิวชูทางตะวันตกเฉียงใต้ของญี่ปุ่น และล่าสุดทางการยังประกาศเตือนประชาชนมากกว่า ห้าหมื่นหนึ่งพัน คนในพื้นที่แถบชายฝั่ง